สวัสดีครับทุกท่านสวัสดีฮะ เพลงนี้เนี่ย ไมค์ต้องอยู่สูงหน่อยเป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่าเพลงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าไมค์ไม่อยู่สูงเนี่ยเราจะดับเลยทีเดียว เพราะว่าเพลงนี้เนี่ยก็คือเสียงค่อนข้างที่จะต่ำมากนะครับและปกติผมก็เป็นคนเสียงต่ำอยู่แล้ว ถ้าไมค์ไม่อยู่สูงผมไม่เชิดคอไม่หงายคางไว้นี่ผมว่าผมไม่รอดแน่ๆเลย แต่ก็คือผมเนี่ยเป็นคนที่แบบเพลงไหนที่เรารู้สึกว่าเนื้อเพลงมันไพเราะเนี่ยคือผมร้องอาจจะไม่เพราะเท่าไหร่แต่ก็อยากจะให้ทุกท่านฟังให้เพราะนะครับ สโลแกนห้องเรานะครับร้องได้ก็ขอให้ร้องนะครับท่านใดร้องได้นำเพื่อนๆไปก่อนหน้าเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเพื่อนที่ร้องไม่ได้ร้องไม่คล่องมารวมกับ JC เพราะว่า JC ก็ยังไม่คล่องเท่าไหร่ในเพลงนี้เรามาร้องตามเพื่อนที่ร้องได้ไปติดๆโอเคนะ เพลงนี้ท่านใดที่ร้องได้นี่ทั้งเพลงไปเลยนะฮะ ดังๆไปเลยนะท่านใดไม่ได้ทั้งเพลงขอท่อนฮุกดอกไม้ให้คุณนะครับของน้าหงาคาราวานครับ ขอมอบดอกไม้ในสวนนี้เพื่อมวลประชา จะอยู่แห่งไหนจะใกล้จะไกล จนสุดขอบฟ้า ขอมอบความหวังดังดอกไม้ผลิ สดสวัยอาณา เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสนอ ให้มา ดวงตะวันทอแสง มีถอยแรงอับรา เป็นเปลวไฟที่ไม่นานเป็นสายทานที่ชุ่มป่าเป็นแห่งฟ้าทานทน ดวงตะวันทอแส ง มิถอยแรงอับรา เป็นเปลวไฟที่ไม่นานเป็นสายทานที่ชุ่มป่าเป็นแผ่นฟ้าทานทน ขอมอบดอกไม้ในสวน ให้หอมอบอวนสู่ชน จงสบสิ่งหวังให้สมตั้งใจ ให้คลายมองมน ก้าวต่อไปตราบชีวิตส่ง ดูดกระแส ชน เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสนอ ให้คุณ เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสนอ ให้คุณ เอาไมค์ลงมาได้แล้ว
โรครุมเร้าเพราะเหนื่อยนิ่งต้องมูฟ
คือว่า ผมมีความรู้สึกว่า
แข็งแรง
เสียงมันค่อนข้างจะต่ำมากเลย ต้องขอโทษกับโฆษณาที่ทำให้เสียอารมณ์ในตอนท้ายด้วยนะครับ ขอโทษอีกที คิดว่าไม่มีโฆษณาแล้วโฆษณาก็ยังเบียดเข้ามา อย่างว่าแหละนะ ทิศทางคนกำลังจะดังโฆษณาก็จะเข้ามา คือลุมตามหน้าตามหลังของเราเช่นนี้ คิดได้ยังไงว่าคนกำลังจะดัง ไม่รู้จะดังไปทางไหน ตอนนี้จะดังหรือจะดับนี่ยังไม่รู้เลยฮะ เพลงนี้เนี่ยโดยเนื้อความเขาแล้วเนี่ยมีความไพเราะนะครับ มีความไพเราะของบทเพลง มีความสวยงามของเนื้อหา แล้วก็เป็นเพลงที่คลาสสิกในการให้กำลังใจ ทีนี้แต่ละคนที่หยิบนำมาร้องเนี่ยเนื้อเสียงก็จะมีความแตกต่างกัน ซึ่งผมเนี่ยเป็นคนที่ร้องเพลง ในโทนของเนื้อเสียงที่ค่อนข้างที่จะต่ำมากอยู่แล้ว ก็ไม่รู้จะต่ำไปไหน โดยปกติเสียงพูดก็จะเป็นเสียงที่ค่อนข้างจะทุ้มต่ำอยู่แล้ว ดังนั้นเพลงนี้ถ้าเกิดว่าเสียงทุ้มต่ำมากเกินไปหรือยังไงต้องขออภัยทุกท่านมาณเวลานี้โอกาสนี้ด้วยนะครับ วันนี้พูดอะไรไม่ค่อยถูกเลยแปลกวันนี้มันเป็นอะไร วันนี้มันเป็นวันพุธ ถ้าร้องแล้วทำให้ทุกท่านขัดใจหรือว่ารู้สึกยังร้องไม่เพราะก็ต้องขออภัยในวันนี้ แล้วก็จะฝึกร้องแล้วก็เดี๋ยวเว้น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 ถัดไปนะ เราก็จะซ่อมเรียงคิวกันไปนะครับ กับเพลงไหนที่ผมคิดว่ายังไม่เพราะ ก็จะฝึกร้องให้เพราะแล้วก็จะกลับมาร้องอีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้ให้ทุกท่าน ฟังแล้วก็รู้สึกว่าวันนี้ JC ร้องไม่เพราะยังไง วันนี้โทนเสียง JC ไม่ถึงตรงไหน วันนี้ JC ผิดคีย์บ้างไหม หรือวันนี้ JC เสียงต่ำมากเกินไปไหม ให้ทุกท่านจดจำวันนี้ไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวพอผมร้องได้แบบไพเราะเพราะพริ้งกว่านี้ แล้วเดี๋ยวทุกท่านจะลืมเวอร์ชันนี้เลย คอยดู ทุกท่านต้องรีบฟังเวอร์ชันพลาดๆแบบนี้ไว้ก่อนฮะ ช่องนี้นี่คือไม่เพราะไม่เพราะก็ลง ไม่เพราะก็อัปโหลดอะ ผมมีความมั่นใจระดับหนึ่งแล้วกัน ยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณผู้มีอุปการะคุณทุกท่านนะครับ ที่ให้ทิปหน้าช่องนะครับ ตามคำอธิบายเพิ่มเติมนะครับ ต้องขอบคุณในความอุปการะคุณตรงนี้ของทุกท่านไป ณ ที่นี้ด้วยครับผม ขอบคุณในทุกการกดไลค์ แชร์คลิป แชร์เพลงนะครับ ชอบเพลงนี้แชร์เพลงนี้ ชอบเพลงไหนแชร์ได้ทุกเพลงนะครับ ขอบคุณในความเมตตาเอ็นดูนักร้องผู้ชายจากต่างจังหวัดตัวเล็กๆคนนี้นะครับ ที่พูดผิดพูดถูกพูดไม่ค่อยจะถูกสักเท่าไหร่ ขอบคุณในทุกความอุปการะคุณในทุกช่องทางนะครับ ที่บอกต่อช่องนะครับ แชร์เพลงให้เพื่อนๆ ได้เข้ามาติดตามผมเพิ่มเติมนะครับ ขอบคุณที่มีส่วนสนับสนุนในก้าวแรกของนักร้องตัวเล็กๆ ผู้ชายตัวเล็กๆ จากต่างจังหวัด ที่ตั้งใจมาเป็นนักร้องบนช่อง YouTube ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันตั้งแต่ก้าวแรก แล้วก็ไม่กดเลิกติดตาม ไม่หายจากกันไปไหน ขอบคุณในทุกการอุปการะคุณของทุกท่านในทุกช่องทางมา ณ โอกาสนี้ด้วยครับผม ฝากเพลงนี้เป็นเพลงที่ 2 นะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันกับเพลงปิดนะ ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย See you นะ See you for the next song ครับผม